สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าพาคุณลูกค้าชมชุดอุปกรณ์พร้อมสูตรประจำเดือนพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้กันนะคะ คลิปนี้จะทำเป็นชุดอุปกรณ์พร้อมสูตรชุดเล็กให้ชมค่ะ ชุดเล็กจะได้หนึ่งเตานะคะ ซึ่งเตาเครปในชุดนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะเอาขนาดเท่าไหร่นะคะ มีให้เลือกสองขนาดมี สิบสอง นิ้วและขนาด สิบสี่ นิ้วค่ะ ที่เห็นอยู่ตรงนี้เป็นขนาด สิบสอง นิ้วรุ่นที่เปิดฝาได้นะคะ และรุ่นก็สามารถเลือกได้เช่นกันค่ะ ว่าจะเอาแบบธรรมดาหรือเปิดได้นะคะ ในส่วนของเกรดงานมาตรฐานการดูแลการรับประกันก็เป็นไปตามมาตรฐานของการทำงานของทางร้านเลยค่ะ ชุดเล็กได้เตาหนึ่งใบ ชุดใหญ่ได้เตาสองใบ ต่างกันแค่ปริมาณของสินค้าที่อยู่ในชุดนะคะ แต่ว่าการเข้าไปเรียนในคลาสก็เข้าไปเรียนในคลาสมาตรฐานเดียวกันค่ะ ต่างกันแค่ปริมาณของของที่อยู่ในชุดค่ะ ชุดเล็กได้เตาหนึ่งใบนะคะสำหรับเดือนนี้ และมีที่กั้นลมสแตนเลสหนึ่งชิ้นค่ะ ถ้าเป็นรุ่นที่พับไม่ได้หมดนะคะ ต่อไปก็จะได้เป็นรุ่นที่พับได้ค่ะ ขออนุญาตคละแบบไปนะคะสำหรับที่กั้นลม ชุดอุปกรณ์พร้อมสูตรเพิ่มของได้แต่งดตัดสินค้าที่อยู่ในชุดออกนะคะ ข้อเสนอเงื่อนไขและราคานะคะ ทางร้านจะยึดเป็นตามโปรโมชั่นล่าสุดเท่านั้นนะคะ จะขายตามราคาล่าสุดค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วก่อนที่จะตัดสินใจสั่งซื้อนะคะ รบกวนอ่านรายละเอียดให้ครบถ้วนก่อนนะคะ ลำดับต่อไปในชุดได้ไม้หมุนหนึ่งชิ้นค่ะ ของที่อยู่ในชุดนะคะ ที่ลูกค้าจะได้รับไปนะคะ มีอะไรบ้างสามารถอ่านที่หัวโพสต์ได้เลยค่ะ ที่ทางร้านได้ไล่เรียงเป็นรายการให้ชมนะคะ จะได้รับของขนาดจำนวนตามนั้นทั้งหมดค่ะ ไม่ให้ยึดตามรูปภาพนะคะ หรือว่าวิดีโอนะคะ ให้ยึดตามรายการที่ทางร้านได้โพสต์ล่าสุด ต่อไปในชุดนี้นะคะ จะเป็นเกียงด้ามไม้ค่ะ รุ่นด้ามตรงหนึ่งชิ้น และด้ามงอหนึ่งชิ้นแบบนี้ค่ะ ชุดอุปกรณ์พร้อมสูตรนะคะ ทางร้านจะมีการจัดเป็นเซตนะคะ แล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลงหรือปรับสินค้าเข้าออกเรื่อยๆนะคะ ตามสต็อกสินค้าที่มีล่าสุดค่ะ ต่อไปในชุดนะคะ เป็นชุดหนึ่งเตาก็จะได้ชุดสายสำหรับเตาหนึ่งตัวค่ะ มีหัวปรับแรงดันต่ำหนึ่งตัว กิ๊บรัดสายแก๊สสองตัว และสายความยาวหนึ่งเมตรครึ่งหนึ่งเส้นค่ะ ซึ่งในชุดไม่มีถังแก๊สนะคะ ลูกค้าได้ของไปชุดนี้ก็ไปต่อพ่วงกับถังแก๊สที่อยู่บ้านนะคะ แล้วก็สามารถใช้งานได้เลยค่ะ ชิ้นต่อไปจะเป็นผ้ากันเปื้อนค่ะ เป็นงานสกรีนข้อความเครปญี่ปุ่นนะคะ ชุดเล็กได้สองผืนค่ะ จะได้ในรูปแบบล่าสุดไปนะคะ ล่าสุดจะเป็นข้อความสีเหลืองค่ะ เนื้อผ้าโซรอนนะคะ คนอวบก็สามารถใส่ได้ค่ะ เป็น free size ในชุดรับไปสองผืนค่ะ ลำดับต่อไปนะคะจะเป็นป้ายไวนิลค่ะ ป้ายไวนิลนะคะ ทางร้านจะมีแบบให้เลือกนะคะ มีตามแบบล่าสุดนะคะ เราสามารถเลือกได้หลังจากที่เรายืนยันการสั่งซื้อเข้ามานะคะ เมื่อสักครู่เป็นสีขาวตัวนี้สีครีมนะคะ ตัวนี้สามารถเลือกได้ค่ะ หลังจากที่เราสั่งซื้อเรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะเป็นป้ายเมนูค่ะ ป้ายเมนูตัวนี้พิมพ์หน้าหลังนะคะ ขนาด เอ สี่ ไปเติมราคาขายเองนะคะ เพราะว่าทางเราไม่ใช่แฟรนไชส์นะคะ ลูกค้าสามารถไปตั้งราคาขายด้วยตัวเองได้เลยค่ะ สำหรับป้ายเมนูนะคะ ขออนุญาตคละแบบไป เมื่อสักครู่คือลังวัตถุดิบตัวอย่างค่ะ หก รายการ หนึ่ง ลังนะคะ หรือเรียกว่าส่วนผสมในแป้งนั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นเครื่องชั่งนะคะ เอาไว้ไปชั่งส่วนผสมเวลาที่เราผสมแป้งตามสูตรค่ะ สูตรแป้งเราเข้าไปดูในกลุ่มได้เลยนะคะ กลุ่มปิดทางแอปฟ้าค่ะ หากโอนเงินแล้วก็สามารถเริ่มเข้าในกลุ่มภายในวันนั้นได้เลยนะคะ หรือการเก็บปลายทางนะคะ ก็ต้องรอให้รับของที่ปลายทางก่อนนะคะ แล้วค่อยทักกลับมาเพื่อเริ่มเข้ากลุ่มค่ะ อุปกรณ์ชั่งตวงจะมีเครื่องชั่งนะคะ แล้วก็ถ้วยตวงแบบนี้สองชิ้น เราเป็นการสอนบอกสูตรนะคะ เราจะบอกสูตรบอกความลับทั้งหมดค่ะ ได้วิชาแล้วรู้สูตรแล้วนะคะ ก็นำไปต่อยอดทำธุรกิจได้เลย วัตถุดิบทุกอย่างไปซื้อเองแถวบ้านได้เลยค่ะ ไม่ต้องกลับมารับจากทางร้านนะคะ เราไม่ได้ขายแป้งสำเร็จรูปให้ค่ะ เราสอนบอกสูตรบอกวิชาทั้งหมดค่ะ รวมถึงเทคนิคการทำเครปญี่ปุ่นจากประสบการณ์จริงนะคะ ที่ถ่ายทอดให้ และแจ้งว่าวิชานี้นะคะ สูตรแป้งเครปญี่ปุ่นของพี่อ้อมนะคะ แป้งเครปญี่ปุ่นสูตรนมสด กรอบแบบปลอดภัยไม่ได้ใส่สารอันตรายค่ะ แต่เราจะมีข้อตกลงการซื้อขายกันอยู่อย่างหนึ่งนะคะว่าผู้เรียนต้องเก็บทุกอย่างเป็นความลับ วิชาที่ให้ไปประกอบอาชีพ วิชาการทำขนมให้ไปทำขนมขาย ห้ามเผยแพร่ ห้ามขายสูตร เมื่อเราเลิกประกอบอาชีพแล้วให้เก็บวิชาไว้กับตัว เก็บทุกอย่างไว้เป็นความลับนะคะ ก่อนที่จะเข้ากลุ่มเริ่มเรียน ทางร้านจะมีการขอสำเนาเพื่อยืนยันตัวตนก่อนเข้าเรียนนะคะ ผู้เรียนต้องเข้าใจในจุดนี้และสะดวกที่จะเปิดเผยตัวตนค่ะ ขอเป็นสำเนาบัตรประชาชนนะคะ เพื่อยืนยันตัวตนก่อนเข้ากลุ่มนั่นเองค่ะ วิชาให้นำไปประกอบอาชีพห้ามเผยแพร่นะคะ ตรงนี้เป็นสัญญาของเราค่ะ สำหรับค่าครูหรือค่าเรียนในคลาสออนไลน์นะคะ มีค่าใช้จ่ายในการเรียนท่านละ สี่พันเก้าร้อย บาทค่ะ มีอุปกรณ์อยู่แล้วอยากเรียนอย่างเดียวก็สามารถเลือกได้เช่นกันนะคะ หรือจะรับเป็นอุปกรณ์พร้อมสูตรแบบนี้ก็ได้ค่ะ หรือมีสูตรที่ดีอยู่แล้วต้องการซื้อแค่อุปกรณ์อย่างเดียวนะคะ ก็มีให้เลือกเช่นกันค่ะ จะเป็นซื้ออุปกรณ์อย่างเดียว ซื้อเป็นอุปกรณ์พร้อมสูตร หรือ ซื้อแค่สูตรอย่างเดียวคือคุณก็เข้าไปเรียนในคอร์สออนไลน์นั่นเองค่ะ เข้าไปดูวิดีโอสาธิตในกลุ่มปิดนะคะหนึ่ง account สี่พันเก้าร้อย บาทอยู่ในนั้นได้ตลอดชีพค่ะ ถ้าคุณไม่ทำอะไรที่ผิดกฎนะคะ สำหรับกติกาการเรียนนะคะ คลาสออนไลน์ ผู้เรียนต้องเรียนและฝึกฝนด้วยตัวเองเป็นหลักค่ะ โดยที่มีครูเจ้าของสูตรเป็นที่ปรึกษานะคะ ปรึกษากันช่องทางเดียวคือทางแชทส่วนตัวกับครูเจ้าของสูตรเท่านั้นค่ะ งดการโทร โทรเฟซ โทรไลน์ หรือว่าโทรสายตรงนะคะ การโทรสายตรงเป็นการเรียนตัวต่อตัวค่ะ จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาที่เรานำไปฝึกฝนศึกษาด้วยตัวเองนะคะ ติดปัญหาตรงไหนสามารถสอบถามเพิ่มเติมกับครูทางแชทได้เลยค่ะ ถ่ายรูปแล้วส่งเข้ามาในแชทนะคะ ครูก็จะคอยดูแลแล้วก็คอยให้คำปรึกษาเบื้องต้นค่ะ แต่การันตีประสบการณ์การสอนนะคะ แล้วการันตีประสิทธิภาพของสูตรของเรานะคะ ที่เรามีการตกตะกอนจากการที่เราลงมือในการประกอบอาชีพนี้มานะคะ สูตรที่ลงตัวอยู่แล้ว ถ้านักเรียนนำสูตรไปฝึกฝนปัญหาในการฝึกฝนมันจะน้อยลงค่ะ น้อยลงมากๆ และทำให้การฝึกฝนของเรามีประสิทธิภาพและเรียนรู้ได้ในเวลาที่รวดเร็วขึ้น ก่อนตัดสินใจเริ่มต้นกับชุดอุปกรณ์พร้อมสูตรนะคะ ให้อ่านรายละเอียดเงื่อนไขทั้งหมดที่ทางร้านส่งให้ ให้ชมคลิปที่ทางร้านได้รีวิวนะคะ แล้วพี่อ้อมได้พูดอธิบายในคลิปต่างๆ อย่างน้อยสักสามคลิปค่ะ เพื่อที่เราจะได้มีความเข้าใจก่อนการตัดสินใจสั่งซื้อนะคะ และชุดอุปกรณ์พร้อมสูตรล่าสุดไม่มีตำราที่เป็นรูปเล่มนะคะ งดการผลิต แต่เนื้อหาในตำราไม่ได้หายไปไหนนะคะ ทุกอย่างยังอยู่ในกลุ่มไปเปิดดูได้เลยค่ะ เป็นการเริ่มต้นประกอบอาชีพด้วยการซื้ออุปกรณ์พร้อมกับสูตร โดยมีเงื่อนไขข้อตกลงผูกมัด คือห้ามเผยแพร่ความลับและห้ามขายสูตรเท่านั้น เรียนได้วิชาการทำขนมแล้วสามารถนำไปประกอบอาชีพและต่อยอดด้วยตัวเองอย่างอิสระ ลูกค้าเก่าที่เคยมีประวัติการซื้อคอร์สออนไลน์ สามารถขอเข้ากลุ่มเรียนได้เลยฟรีตลอดชีพ